มันจะเป็นยังไงถ้าหุ่นที่เราต่อมาเนี่ย มันดันเปื้อนฝุ่นเผอิญว่าผมอะก็ไม่ได้ใส่กล่องใส่ตู้ซะด้วยสิ แต่วันเนี้ยก็เจอนี้แล้ว เอ็ม เอส แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ของ Stedi เป็นหัวแปรงนะครับไนล่อนขนนุ่ม พร้อมกับด้ามไม้อย่างดี ดูแล้วแม่งโคตรหรูอะนะ อันนี้แกะออกมาก็จะเจอหัวแปรงนะครับที่เป็นไนล่อน นุ่มยังไงก็ดูนะ แบบนี้เลย จะบอกเลยว่ามันนุ่มมาก ก็เอามาเช็ดๆกับหุ่นโมเดลที่เรารักนะ บอกเลยว่าฝุ่นหลุดง่ายแถมไม่เป็นรอยด้วย เพราะว่าขนมันนุ่มจริงๆ เห็นไหมปัดปัดปุ๊บออกหมดเลย ทีนี้มันมีสามหัวแปรงก็แล้วแต่พื้นที่พื้นผิวที่เราต้องการปัดฝุ่นออกไป ผมบอกเลยว่ามันเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันหลุดได้ง่ายมากๆ เดี๋ยวจะเปิดฐานที่มันพร้อมกับเปื้อนฝุ่น พร้อมกับใช้อันนี้หัวแปรงปัด หลุดออกไปเลยเห็นไหม ลองมาดูอีกฟากหนึ่งที่ไม่ได้ปัด ก็ยังจะเห็นรอยฝุ่นอยู่ แต่ทีนี้เราก็จะปัดออกได้โดยง่าย สบายละต่อให้มีฝุ่นมากแค่ไหน ก็ไม่กลัวแล้วพร้อมกับหัวแปรง เอ็ม เอส แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ของ Stedi ตัวนี้นี่เองนะครับ ก็ขอบคุณทาง Stedi ด้วยนะครับ